แซนด์บ็อกซ์หมดมุก เข็นยังไงก็สู้ Test and Go ไม่ได้ แต่เสี่ยงบวกกว่าเยอะ อันนี้ไม่ได้ตามหัวข้อนะครับ หัวข้อเขาบอกว่า Sandbox run out of toys Sandbox ของเล่นหมดแล้ว ก็คือประมาณว่าไม่รู้จะไปเปิดที่ไหนแล้วอะไรเงี้ย ไอ้ที่มันขยายมาเพิ่มสมุยเกาะเต่าพังงานกระบี่พังงาอะไรเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรมากอะคนไปแค่นิดเดียว เคยพูดในข่าวหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งคนเข้า สามพันเจ็ดร้อย คนเนี่ย จะมาลงที่ภูเก็ต หมายถึงว่าจะอยู่ภูเก็ต สามพันหกร้อย แล้วที่เหลือค่อยไปกระบี่พังงา แค่ร้อยเดียว <laughs> เออ แล้วก็ไม่สามารถเทียบกับ Test and Go ได้ อันนี้คือตามหัวข้อนะครับ เดี๋ยวข่าวจะลงไว้ใต้วิดีโอ แต่เอาไม่ได้พูดตามข่าวนะครับ ก็คือเอามาแค่เพื่อเป็นไอเดียเท่านั้นเอง เอาที่เอาบอกว่าเสี่ยงบวกกว่าเยอะ เพราะว่าตอนนี้คือโอมิครอนเข้ามาในไทยมากแล้ว แล้วก็ Sandbox เนี่ย พอเราตรวจครั้งที่หนึ่ง ก็คือรอในห้องจนผลตรวจออกมา ถ้าเป็นลบเราก็ลันลาออกนอกห้องได้ แต่สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือถ้าเป็นบวก ก็จะย้ายที่ทันทีไปส่ง ไม่แน่ใจชื่อ Hotel Isolation ซึ่งเราคิดว่าไอ้เงินที่จ่ายไปของที่พักครั้งแรกเนี่ยน่าจะไม่ได้คืน น่าจะนะ แล้วก็ย้ายไป Hotel Isolation ก็อาจจะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับดวงแล้วกัน แต่ที่เสี่ยงกว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันมีการตรวจสองรอบ เอ่อ วันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่ห้าถึงหก ห้าหรือหกอีกอันหนึ่ง แล้วรอบสองนั่นแหละ คือภูเก็ตตอนนี้โอมิครอนกำลังระบาดมากขึ้น แล้วเราออกนอกห้องได้ ผลเป็นไงครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่ไง ว่าอ่ะครั้งแรกต่อให้เป็นลบล้านลากันไป ครั้งที่สองล่ะ แล้วถ้ามาบวกเอารอบสองเนี่ยจะมันจะเป็นอะไรที่เซ็งกว่าบวกครั้งแรกอีกนะ ยกเว้นแต่ว่าเราคิดว่าเออเรายังไงอุตส่าห์ได้ใช้ห้องที่เราจองมาตั้งห้าหกคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าอุตส่าห์อยู่แซนด์บ็อกซ์มาห้าถึงหกคืน แล้วก็ต้องไปกัก Hotel Isolation อีกประมาณสิบคืนหรือสิบสี่คืนอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่ามาเที่ยวไทยกลายเป็นมาอยู่แต่โรงแรม ถามว่ามีโอกาสเจอเยอะไหม ก็จากสไลด์นะครับของสบค ก็สิบห้าวัน หนึ่งถึงสิบห้า มกราก็มีคนเข้าไทยทุกทุกหมวดหมู่รวมกันนะครับ Test and Go ที่ยังตกค้างอยู่ Sandbox เอ คิว รวมกันติดโควิดกันไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ นี่คือความเสี่ยงที่หวยจะลงที่เรา แล้วมันต่างกับก่อนมีโอมิครอนยังไง ก่อนมีโอมิครอนติดโควิดกันไปเจอเป็นบวกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ตอนนี้กลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบ กว่าเท่านะครับ จาก ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีข่าวอีกอันนึงที่เพิ่งพูดไป เร่งขอเข้า Hospital กันใหญ่เลย แล้วถามว่าโรงแรมต่างๆอยากมาเข้าเป็น Hospital กันใหญ่เลย ถามว่าใครจ่าย รัฐจ่ายเหรอ ไม่นะ รัฐจ่ายให้เฉพาะคนในประเทศนะ ส่วนคนไทยเองหมายถึงว่าพาสปอร์ตไทยที่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ย ก็ยังไม่ชัวร์ แต่ถึงจะจ่ายให้ก็อาจจะไม่ได้จ่ายให้หมด เพราะว่าเขาจะมีงบประมาณที่ตั้งไว้จำกัด แล้วก็สถานที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน หมายถึงว่าเราจะได้ไปอยู่ที่ไหนบ้าง ครับ ก็ตามข่าวตรงนี้คือ เอ่อ แซนด์บ็อกซ์เนี่ยต่อให้เข็นยังไงเนี่ยก็สู้ Test and Go ไม่ได้หรอก จำนวนคนมันคนละเรื่อง ช่วงนี้ยังเห็นเหมือนจะเข้าภูเก็ตกันเยอะ เพราะว่ามีคนที่ชวด Test and Go หมายถึงว่าบางส่วนอะที่อยากจะเข้าไทยแต่ว่าไม่มี Test and Go เนี่ยก็จะมีคนที่ยอมมาเข้า แซนด์บ็อกซ์ แทน ก็ยังมีตัวเลขเยอะอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าหลังจากนี้แหละ มันจะเริ่มเงียบแล้ว คือโอมิครอนมาเนี่ยมันทุบการท่องเที่ยวของไทยลงอย่างมาก คือไม่มี Test and Go ซึ่งซึ่งออฟเคยพูดว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาของ Test and Go เนี่ยสองเดือนรวมกันนะครับ พฤศจิกากับธันวาเนี่ยสี่แสน แต่ว่าภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์เปิดมาสามเดือนได้ สี่หมื่น ต่างกันถึงสิบเท่า แต่ว่าพอเลิก Test and Go ปุ๊บ กลายเป็นว่าร่วงทันที เป็นยุคร่วงของวงการท่องเที่ยว แต่เป็นยุครุ่งของวงการ Hospital เพราะว่าคนติดเชื้อ หมายถึงว่าเข้ามาแล้วตรวจเป็นบวกเยอะขึ้นกว่าเดิมมากนั่นเอง ถ้าเราอยากจะได้การท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยยังไงก็ต้องเอา Test and Go เพราะว่าตามนี้เลยก็คือค่าใช้จ่ายมันต่างกันมาก ความยุ่งยากมันต่างกันมาก แล้วก็คนเขาไม่อยากจะกักตัวนานๆ ฉะนั้นก็เลยเขาต้องการแค่หนึ่งคืน แทนที่จะเป็นเจ็ดคืน เออเพื่อนๆครับ ออฟเพิ่งนึกได้อย่างหนึ่ง ถ้าเราอยากจะเรียกร้อง Test and Go กลับมาเนี่ยนะ เราต้องเรียกร้องให้เขาเอากฎที่ว่าตรวจเจอเป็นบวกต้องกักตัวที่ Hospital ออกไปด้วยนะ ซึ่งมันยากมากๆนะ เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาอะ ที่เขาจะยกเลิก Hospital อะเพราะมันคืออู่ข้าวอู่น้ำของใครก็ไม่รู้เลยนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าโอมิครอนเนี่ยเขาเรียกอะไรอะติดง่ายใช่ไหม ถ้าเราเปิด Test and Go เมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีคนเข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมอย่างที่อ๊อฟเคยเปรียบเทียบตัวเลขเมื่อกี้มากกว่าภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ถึงสิบเท่า คนที่เข้ามาของ Test and Go พฤศจิกาธันวาปีที่แล้ว ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่ตรวจเจอโควิดเป็นบวกเนี่ยมากกว่ากันเป็นสิบเท่า ขายดีแย่เลย ฉะนั้นถ้าเรายังมีกฎนี้อยู่เนี่ยเขายิ่งยิ้มกว่าเดิมเลยนะ เออ เราก็ลืมนึกไปเนาะว่าเออเขาไม่เอากลับมาเพราะว่าอะไรกับ Hospital นักหนา แต่ความเป็นจริงคือ โอ้เขาอาจจะดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะ เขาแบบว่ากลัวเดี๋ยวจะดังไง Hospital จะดังก็เลยเลยแบบว่าเอ้ยเอาเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเดี๋ยวมันดังเกินเหตุ ฉะนั้นมันต้องมาคู่กันนะครับ ถ้าเอา Test and Go กลับมาเนี่ยกฎระเบียบเกี่ยวกับการตรวจโควิดเป็นบวกแล้วต้องไปกักโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องเปลี่ยนด้วยนะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าใครมีบ้านก็ไปกักที่บ้านขนาดคนในประเทศยังกักที่บ้าน Home Isolation ได้เลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครไม่มีบ้านก็คือกักต่อไปในโรงแรมที่ที่เขาจองมา ซึ่งราคามันต้องถูกกว่าแน่ๆ แล้วก็ต้องมี option ให้ไปตรวจซ้ำด้วย ว่าถ้าตรวจซ้ำแล้วเป็นลบก็คือต้องปล่อยตัวออกไป ครับก็เอาข่าวนี้มาไม่ได้แทบไม่ได้อ่านอะไรของข่าวนี้เลยนะ กลายเป็นว่าเราก็ลืมกันไปนะ Test and Go ในยุคโอมิครอนเนี่ยมาพร้อมกับความเสี่ยงนะความเสี่ยงไม่ใช่ความเสี่ยงโอมิครอนนะความเสี่ยงที่กฎระเบียบดั้งเดิมของประเทศเนี้ย นะที่พูดไปแล้วเนี่ยมันจะยิ่ง work ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนที่ช่วงที่เขายกเลิก Test and Go เนี่ยเขาวางอะไรดักคน Test and Go ไว้นะอย่าลืมนะว่าต้องมีการตรวจรอบสองนะมีเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ในวิดีโอเราเนี่ยเขาบอกเลยนะตอนตรวจรอบแรกนะคือเขายังเป็นผู้โชคดีได้เข้า Test and Go อยู่ที่ยังตกค้างอยู่นะขอ คิว อาร์ ไปตั้งแต่ก่อนยี่สิบสองธันวาเขาตรวจรอบแรกคือเขาเป็นเป็นลบไม่ติดโควิดแล้วเขาก็กลับบ้านไปแล้วเขาก็พยายามให้ความร่วมมือไงวันที่ประมาณห้าหรือหกเนี่ยที่รัฐเขาให้มาตรวจโดยที่รัฐเขาอ้างว่าจะออกค่าใช้จ่ายให้เนี่ยดันเป็นบวกตรวจรอบแรกเป็นลบรอบสองที่ให้ความร่วมมือดันเป็นบวกถามว่ารอบสองเป็นบวกติดจากไหน ตรวจก่อนมาตรวจตอนมาถึงคือ Test and Go วันแรกตรวจสองรอบแล้วฉีดวัคซีนก็แล้วติดที่ไหน ตอนนี้ทางรอดของโรงแรมก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็น hospitel นะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าคนจัดการประเทศเนี่ยเขาไม่เอา Test and Go กลับมาเพราะว่ากลัว เดาเล่นๆว่ากลัว hospitel ดังเกินไปฉะนั้นโรงแรมก็อยากมาเป็น hospitel อยากจะรับเค้กชิ้นนี้ด้วย เออออฟเคยมีออกข่าวไปว่ากรุงเทพกับพัทยาก็อยากจะขอเข้าร่วม แซนด์บ็อกซ์ ใช่ไหมครับบอกไปแล้วนะ แซนด์บ็อกซ์ มีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิมอีกในการตรวจในรอบที่สอง แล้วก็ถ้าหวังกรุงเทพกับพัทยาเนี่ยออฟคิดว่าหวังยากมากเพราะว่าสองอันดับที่ติดโควิดมากที่สุดในช่วงเวลานี้อันดับหนึ่งคือชลบุรี ซึ่งมีพัทยาอยู่และอันดับสองคือกรุงเทพ ฉะนั้นถ้าในจังหวัดติดโควิดกันเยอะขนาดนี้แล้วเขาอยากจะยังจะให้มีแซนด์บ็อกซ์กรุงเทพหรือชลบุรีอีกก็คงยาก ฉะนั้นเลยตามหัวข้อเลยก็คือหมดมุกแล้วหมดมุกขยายต่อไม่รู้จะเอาอะไรมาเพิ่มแล้ว ฉะนั้นแล้วที่พวกโรงแรมเขาเรียกร้องกันว่าอยากจะให้มีแซนด์บ็อกซ์เพิ่มเติมมากกว่าไอ้สี่จังหวัดที่พูดถึงเนี่ยนะ ซึ่งจริงๆแล้วคือเขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนสำหรับโรงแรมเพราะว่าถ้าเราตรวจเจอเป็นบวกต้องย้ายไป hospitel เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้คืนเงินให้มีบางที่เขายอมคืนให้มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้คืนเงินให้ฉะนั้นเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาก็จะได้ไปฉะนั้นยังไงคนเข้าประเทศก็ยังเดือดร้อนอยู่เหมือนเดิม แถมยังเดือดร้อนหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีโอกาสตรวจเจอเป็นบวกง่ายกว่าเดิม ในข่าวนี้เขาก็บอกนะครับอย่างวันที่สิบเอ็ดมกราเนี่ยมีคนเข้าแซนด์บ็อกซ์เนี่ย สามพันเจ็ดร้อย คนไปเกาะสมุยกระบี่พังงาเกาะเต่าแค่ร้อยคน แล้วเราจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยนักท่องเที่ยวหนีนักท่องเที่ยวหนีหลังจากตรวจเจอโควิดเป็นบวกนักท่องเที่ยวหนีถามว่าเอาก็คุณก็บอกว่าเข้าไทยแล้วก็ให้เขาโหลดหมอชนะไม่ใช่หรือแล้วยังไงอ่ะหมอชนะมีหน้าที่ในการติดตามตัวแล้วตกลงไม่ชนะแล้วใช่ไหมอ่ะนักท่องเที่ยวเลยไปได้อ่ะ ออฟเดาเอานะเพื่อนๆก็ไปไล่หาดูแล้วกันจากสถานทูตหรือจากอะไรตอนเราขอ Thailand Pass อะว่าเขามีบอกไหมว่าถ้าตรวจเจอเป็นบวกตอนที่มาตรวจในไทยอ่ะตอนกักตัวหรืออยู่แซนด์บ็อกซ์เนี่ยมีไหมเป็นบวกแล้วจะต้องถูกทำอะไร ไม่มีนะ ไม่มีบอกเลย มีบอกแต่ว่าเป็นลบก็คือคุณได้รับอนุญาตให้ไปที่อื่นได้ทั่วไทย ไม่บอกเลยว่าเป็นบวกแล้วคืออะไร เพราะว่าเขาไม่สามารถกำหนดบทลงโทษได้ คือถ้าบอกเนี่ยมันต้องมีบทลงโทษเขา ก็คือคนที่หนีหนีหนีที่มีข่าวว่าหนีทั้งหลายอ่ะสุดท้ายก็ไม่ได้ต้องโดนลงโทษอะไร เพียงแต่ว่าโดนลงข่าวเสียชื่อเสียงไปแล้ว เพราะว่าทุกข่าวเนี่ยจะลงหน้าตาของคนที่เขาอ้างว่าหนีด้วยนะ เอารูปพาสปอร์ตมาลงเลยนะ ซึ่งไม่สมควรนะจริงๆแล้วอะ และสุดท้ายก็ไม่ได้มีโทษอะไร เพราะมันกำหนดโทษไม่ได้ <laughs> มันไม่สมควรต้องกำหนดเลยด้วยซ้ำ คุณก็สื่อสารไม่ดีเองด้วย ฉะนั้นเขาไม่มีทางมากำหนดโทษอะไร แต่ว่าเขาลงข่าวให้เสียชื่อเสียงไปแล้ว แล้วในนี้ก็บอกว่าถึงแม้จะทำเป็นเปิดสมุยก็ตาม ซึ่งน่าจะเป็นแซนด์บ็อกซ์อันดับสองรองจากภูเก็ตแล้วเนี่ย กลับมีคนเข้ามาไม่มาก แม้กระทั่งช่วง Test and Go เองเนี่ย สมุยก็ยังได้ลูกค้าแค่ หมื่นสองพัน กว่าคน เท่านั้นเอง ในในช่วง Test and Go ถ้าเทียบกับที่เข้ามา สี่แสน แล้วเนี่ย ถือว่าคนละเรื่องกันเลย คือมันช่วยอะไรใครไม่ได้เลย มีแต่ว่าพวกโรงแรมใหญ่ๆบางแห่งที่สามารถขอเข้าร่วม Hospital ได้เท่านั้นเอง แล้วทำเป็นเปิดให้สมุยได้แซนด์บ็อกซ์แต่ความจริงคือมีเที่ยวบินเข้ามาสมุยต่อวันไม่มากนัก แล้วแน่นอนว่ามีคนไปร้องเรียนท่านรัฐมนตรีเกี่ยวกับท่องเที่ยวของเรา ว่าให้เอา Test and Go กันมาเถิด แล้วมีประโยคนี้นะครับ ขอให้ทุกคนดูตามหน้าจอ ท่านนะ น่าจะเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยนะ แนะนำรัฐบาลว่าให้เอา Test and Go กลับมาในไตรมาสสามปีนี้ อะไร อะไรนี่จะ Hospital กันไปถึงเมื่อไหร่ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไรไตรมาสสามปีนี้เลยหรือ ยังมีโอกาสอยู่ที่จะหารายได้กลับมา คือ high season ยังไม่จบ ต่อไปอีกสักหน่อยก็ยังดี ทำไมจะต้องเป็นไตรมาสสาม นี่รัฐมนตรีเกี่ยวกับท่องเที่ยวของประเทศนี้จริงป่ะเนี่ย อ๋อที่ผ่านมาท่านมัวแต่ไปทำเมกะโปรเจกต์เก็บค่าเหยียบแผ่นดินอยู่ไง จริงๆข่าวนี้เหลืออีกเยอะมากนะครับ แต่คิดว่าอ่านไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าพวกอีกสามที่ที่เหลือเนี่ย สมุยกระบี่พังงาเปิดไปเถอะ ไม่มีประโยชน์หรอก ยกเว้นโรงแรมใหญ่ๆบางแห่งเขาอาจจะได้ลูกค้าขาประจำกลับมาบ้างเท่านั้นเอง แต่ว่าโรงแรมเล็กๆไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรหรอก เอาเป็นว่าถ้ายังจะดึงดันเอาแต่แซนด์บ็อกซ์ต่อไปเหมือนเดิมเนี่ยนะ ก็มาดูกันว่าตกลงแล้วผลมันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันช่วยอะไรไม่ได้ อย่างที่บอกว่าที่ยังเห็นตัวเลขอยู่บ้างตอนนี้คือคนคนเดิมๆที่เขายังไงก็อยากจะมาแต่เราไม่ให้ Test and Go เขาแล้ว เขาก็ยังจะจงรักภักดีอยากจะมาเท่านั้นเอง แต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งคนใหม่ก็จะไม่ไม่มีเพิ่มนะครับ ฉะนั้นออฟคิดว่ามันจะยิ่งตกมากกว่าสมัยเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ใหม่ๆอีก เวลาเปลี่ยนเงื่อนไขมันก็ต้องอัปเดตต้องดีขึ้นสิ ตอนนั้นเรายังมีแต่ สิบสี่ คืนกักตัวอยู่ไง พอแซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตมาปุ๊บก็โอเคเงื่อนไขดีกว่า สิบสี่ คืนแน่ๆ แต่พอเรามีเงื่อนไข หนึ่ง คืน Test and Go แล้วเนี่ย แล้วจะให้ย้อนยุคกลับไปแซนด์บ็อกซ์อย่างเดียวเนี่ย โดยที่คนเขาจะยอมมาอีกเหมือนช่วงก่อนนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แถมยังโอมิครอนโผล่มาอีกนะ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะ ที่เอาบอกอ่ะ ก่อนโอมิครอนยังเสี่ยงแค่มีโอกาสติดแบบตรวจเจอบวกแค่ ศูนย์ นย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็นมีโอกาสตรวจเจอบวก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะ คิดดูแล้วกัน อ้าว เขาจะเข็น แซนด์บ็อกซ์ ต่อไปโดยที่แทบไม่มีลูกค้าเหมือนเดิม แล้วจะเอา Test and Go กลับมาในไตรมาสสาม ซึ่งมันช้าขนาดนั้น แล้วโดยที่จะยังดังต่อไปว่าเข้ามาแล้วก็ตรวจเป็นบวกกันเยอะแยะ เต็ม hospital กันไปหมดเลย ครับ ประเทศก็จะดังในแง่ของว่า อ๋อ ก็สมใจแล้วนี่เนาะ เด่นทางการแพทย์ก็คือต่อไปโรงแรมไม่ต้องมีแล้ว เป็น hospital กันหมดเลยอ่ะ เข้ามาเพื่อไปกักโรงพยาบาลกันให้หมดเลย ครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ